ดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้ การพิจารณา โดเมนของฟังก์ชันเนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอยู่ใน root ไม่มีอยู่ใน ส่วน เพราะฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชันก็จะเป็นเซตของ x นะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกของจริงโดยที่ x ก็เป็นจำนวนจริง แล้วก็เขียนแบบนี้เนาะโอเคนะครับ ทีนี้ จริงๆผมขอโทษนะครับ ผมตามหนังสือจริงๆ อันนี้เราต้องเขียนแบบนี้ครับ x เท่ากับจำนวนจริง อันนี้คือเป็นสมาชิก โอเคนะ ข้ออื่นนักเรียนแก้ด้วยนะครับ แก้ในชีตด้วย ผมเพิ่งนึกได้ ต้องขออภัยอย่างสูง นะครับ ไม่งั้นก็เขียนเหมือนกันนะไม่ทำไมต้องเขียน2อันเนาะ โอเคนะครับอ่ะ ทีนี้การหา range ของฟังก์ชันนะครับ มันนักเรียนจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับ เมื่อนักเรียนเรียนตอนม.4 เทอม 1 เยอะหน่อยนะครับ คือเรื่องกำลังสองสมบูรณ์นะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นอันนี้นะ เราก็ย้าย 3 มาอยู่กับ y โอเคนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือผมกลับข้างนะ มันก็คือ x กำลังสองลบ 6x จะเท่ากับ y บวก 3 อันนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า จะย้าย 6 ไปมันก็ติด x คล่อมอยู่เนาะ มันคูณกันอยู่ครับ แล้วก็มันไปบวกลบกับ x อยู่ เพราะฉะนั้น ผมจะใช้วิธีทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับ กำลังสองสมบูรณ์ไหมครับ หน้าบวกลบ หลัง เท่ากับหน้ากำลังสองบวกลบ 2 หน้าหลังบวก หลังกำลังสอง เห็นไหมครับอ่ะ แล้วอันนี้คือแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำไอ้ตัวนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็คือหน้ากำลังสองบวก อันนี้เป็นลบเพราะนั้นก็เป็นลบ2หน้าคือ x หลังเนี่ยผมเอา2มาหารตัวนี้นะครับ มันจะได้6เท่าเดิมไง ก็มันก็คือ3ใช่ไหมครับ เนี่ยนะคูณ3แล้วก็บวก3กำลังสองแล้วเราก็ลบออกด้วย3กำลังสองเห็นไหมครับเราบวกอันนี้ผมบวกมาเฉยๆนะเพราะว่ามันเป็นฟอร์แมตของกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นผมก็ลบออกด้วย ผมก็ลบออกด้วย ไม่ต้องลบครับเอาไปเราเพิ่มฝั่งนี้ด้วย ไอ้3กำลังสองมันก็คือ9ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เพิ่มฝั่งนี้เป็น9ก็คือ y บวก3บวก9ใช่ไหมครับอ่ะ อันนี้ครับเห็นไหมมันคือฟอร์มของ กำลังสองสมบูรณ์นะครับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองมันก็คือ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็เท่ากับ y บวก 12โอเคไหมครับนักเรียนใช้ความรู้เมื่อคลิปที่แล้ว เห็นไหมครับตรงเนี้ยมันยกกำลังสองยกกำลังสอง โอเคไหมครับ หมายความว่าไง หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ เพราะฉะนั้นเราก็เอา y บวก12เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ12โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เราจะตอบว่า range ของฟังก์ชันมันจะเท่ากับ สมาชิกของ y ซึ่งเป็นจำนวนจริงโดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ12แบบนี้นะครับ อันนี้นักเรียนถ้าไม่เข้าใจลองกรอกลับหลาย ๆ ครั้งนะครับ นักเรียนต้องมีความรู้เกี่ยวกับ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ เราต้องแปลงตัวเลขตรงนี้ให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะ โดยการเอา 2 มาหารตัวกลางนะครับ แล้วก็อยู่ในรูปของ 2 หน้าหลัง แล้วก็ตัวหลังกำลังสอง อันนี้มันเป็นตัวเลขที่เพิ่มมานะครับ เพราะนั้นเพิ่มข้างซ้ายเราก็ต้องเพิ่มข้างขวาด้วยใช่ไหมครับ3 9 ก็คือ 3กำลังสอง แล้วนักเรียนเขียนคำตอบข้ออื่นๆนะครับ ไปแก้ด้วย ตรงนี้ครับ x เป็นจำนวน x เป็นสมาชิกของจำนวนและ x เท่ากับอย่างนี้นะครับจำนวนจริง เขียนแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นจำนวนจริง เป็นสมาชิกของจำนวนจริง แล้วก็เป็นสมาชิกของจำนวนจริงซ้ำกันนะครับ แก้ในตำราด้วยนะครับ